มาแล้วแม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ด2ตัว3ตัวหลังงวดที่แล้วปังสุดๆมาแล้วพร้อมแนวทางงวดนี้มาแล้วแม่น้ำหนึ่งพิรดาปล่อยเลขเด็ด2ตัว3ตัวหลังงวดที่แล้วสุดปังรวยกันเป็นแถวหลังงวดที่แล้วให้เลขเด็ดลอตเตอรี่ก็มีลุ้นรางวัลที่1หลังงวดที่แล้วให้เลขเด็ดลอตเตอรี่ก็มีลุ้นรางวัลที่1เข้าใกล้จนน่าเสียดายแถมเลขท้าย2ตัวมาแบบตรงๆรวยกันทั่วหน้าล่าสุดแม่น้ำหนึ่งพิรดานักให้แนวทางเลขเด็ดได้โพสต์ข้อความก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ว่างวดหน้าพร้อมหรือยังคะใครรอแนวทางงวดหน้าบ้างคะหลังจากงวดที่แล้วแม่น้ำหนึ่งให้เลขตรงๆงวดนี้แฟนหวยต่างก็ตั้งตารอแม่น้ำหนึ่งก็จัดให้ทั้ง2ตัวและเลข3ตัวโดยงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้แม่น้ำหนึ่งเน้นไปที่เลข 5 และ 3 ฟันธงเลข 5 ส่วนเลข 2 ตัวได้แก่ 53 50 30 และเลข 3 ตัวก็คือ 053 ซึ่งเลขที่แม่น้ำหนึ่งให้มาก็คือ 53 50 30 และ 053 นะคะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ